หลังจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับได้โพสต์ข้อความนะครับ กะบอโจ ตอนนี้นะครับได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจเข้มแข็ง พ่อกับแม่นุชยังอยู่ข้างๆลูกอยู่ นะครับ บอโจเพิ่นกะมาให้กำลังใจอีหล่าเนาะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้อีหล่าถือว่าต้องการกำลังใจ มากๆนะครับให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับพอพอแม่แม่ เอฟ ซี ก็ว่าเรื่องนี้พ่อโจกับแม่นุชต้องเข้าไปดูแลซอยครอบครัวอีหล่าแล้วละเนาะครับเนาะ นี่แหละครับมีแต่คนมาให้กำลังใจณตอนนี้สามชั่วโมงนะครับคอมเมนต์ สองพันห้าร้อย กว่าคอมเมนต์นะครับ คิดเบิ่งครับ เอฟ ซี ขนาดใดมาให้กำลังใจ แล้วคนที่ สร้างปัญหาหรือเฮ็ดปัญหาอยู่ตอนนี้ เป็นจั่งใดครับ เพิ่นสิฮู้บ่ ว่ามีคนมาให้กำลังใจหลายปานนี้ หรือว่า คิดอย่างเดียวกูต้องชนะบ่ หรือคิดได้แค่นั้น ก็เข้าใจละครับปัญหาเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องภายในเรื่องที่ดอกที่ดินเรื่องหยังเรื่องผลประโยชน์อิหยังต่างๆนะครับ มันย่อม เป็นสิ่งที่ เพิ่นอยากได้อยู่แล้ว อยากเฮ็ดอยู่แล้ว คิดมาก่อน นั่นล่ะครับ วิธี การที่สิแก้ไขเรื่องนี้นะครับต้องเอาผู้ที่ เพิ่นคุยได้นะครับมาเว้ากันมาเจรจากัน พูดคุยกัน สิดีกว่าครับ ยากนะครับใจคนนี่ มันสิยังถึงกันได้เนาะครับ คนที่เห็นว่าชีวิตคนอื่นดีกว่าเจริญกว่านะครับ หรือว่า เพิ่นรวยกว่าแล้วต้องคิดอยากได้ของเพิ่นบ่ครับ มันบ่แม่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เฮามีแล้วนะครับ อีหล่านี่ อย่างที่บอกว่าสร้างเนื้อสร้างโตมากโดยตัวเจ้าของ บืนบกบืนบากครับแม่หน่อยพาไปร้องเพลงได้มื้อละจักบาทครับ แล้วซัวสิมาจังซี่แล้วเห็นตอนนี้ร่ำรวยแล้ว ต้องคิดอย่างอื่นบ่ครับ คิดได้อยู่ดอกครับบ่ได้ว่าบ่ให้คิดดอกแต่ว่ากลับมาคุยกันเบิ่งครับ มันตกลงกันดีกว่าเว้ากันซะครับ บ่ว่าสงครามใหญ่ๆเขาบ่ซั่นเขาสิบอกว่ามีการเจรจากันบ่ครับ เป็นหยังคือบ่เว้าก่อนครับ เมื่อยแทนอยู่ดอกครับ ไผๆก็อยากเข้าหาล่ะครับบ่ว่าสิว่ามาดีหรือว่าหวังผลประโยชน์ มันก็มีเข้ามาเยอะ เวลานี่ล่ะครับ ต้องเฮ็ดให้เข้มแข็ง นี่ล่ะต้องเบิ่งคนให้เป็น ว่าผู้ใดจริงใจ อย่าเชื่อคนง่าย ร้อยพ่อพันแม่ ลึกๆแล้วนะ เขาบ่ได้อยากให้เฮาได้ดีกว่าเขาหรอก นี่ล่ะ ต่อไปเป็นประสบการณ์ชีวิตสิเฮ็ดให้อีหล่านี่เข้มแข็ง ทันเหลี่ยมคน บ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้องก็ตามครับ แม่นสิอยู่นำกันมาโดนขนาดใดก็ตามเด้อ ถ้าว่าเรื่องผลประโยชน์เรื่องหยังนี่ มันบ่เข้าไผออกไผ มันคิดเห็นแต่โตเจ้าของ แทนที่สิเอื้อเฟื้อกัน มีหยังปรับความเข้าใจกันครับ ทุกคนนะครับ มันก็ต้องดิ้นรนเป็นธรรมดา ดิ้นรนต้องดิ้นรนให้ถูกทาง ดิ้นรนบ่ถูกทาง มันเฮ็ดให้ตัวเจ้าของเสียครับ เห็นบ่หั่นครับ ว่าดิ้นรนนี่ ดิ้นรนไปเป็นโจรก็มี ไปชิงทรัพย์เขา ไปขายยา ขายยาบ้าจั่งซี้แหม ดิ้นรนมันก็บ่แม่นจั่งซี้ครับ ดิ้นรนให้สิ่งที่มันถูกทางแหน่ ต้องคิดตั่วครับ อันไหนที่เพิ่นห้าม หรือว่าบ่ให้เฮ็ดแล้ว ก็อย่าสะไปฝืนไปดื้อดึงไปดันอยู่จั่งซั้น การเอาตัวรอดน่ะ มันแม่นอยู่ครับ ไผก็อยากต้องเอาตัวรอดทั้งนั้นล่ะครับ เอาตัวรอดถูกบ่ถูกล่ะ คิดเอาเองโลดครับ เบิ่งเอาเองโลด ใหญ่แล้วนะครับ จนหัวสิงอกเบิดแล้ว ยังคิดแบบนี้อยู่ ให้คิดใหม่ซะเด้อครับ นี่จั่ง เอฟ ซี นี่คอมเมนต์ไปหลายๆนี่เพิ่นสิรู้จักอ่านบ่ครับ สิรู้จักเอาอิหยังมาคิดบ่ มาเตือนสติตัวเจ้าของบ่ หรือคิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดถูกผู้เดียวบ่ บ่แม่นดอกครับ ขนาดเราคิดว่าเราถูกผู้อื่นก็เบิ่งมองนะครับ หลายๆมุมมองมันต่างกัน ต้องคิดหลายๆมุมครับ อย่าคิดมุมเดียว คิดมุมเดียวมันคือกบในกะลา บ่เคยมองออกข้างนอกว่าซุมื้อมันเปิดโลกทัศน์ไปขนาดไหนแล้ว บ่มีครับให้เว้าครับ เว้าดีๆ เว้าบ่ดีถ้าไปเว้าในโซเชียลถ้ามันเกิดความเสียหายหยังขึ้นมา ไผรับผิดชอบครับ โตเจ้าของบัดยามนั้นมามาขออ้อนวอนกระเช้าดอกไม้งามๆบ่มืออ่อนๆบ่ เห็นเขาเฮ็ดในโทรทัศน์เราอยากเฮ็ดแบบนั้นบ่ครับ มีแต่แบบนี้ทั้งนั้นล่ะหาเรื่องเข้าตัว สุดท้ายไปบ่รอด คือว่าขว้างงูไม่พ้นคอ สุดท้ายเจ้าของตายเอง ผมว่ามันสิเป็นแบบนั้นอยู่เรื่องราวนี่ เดี๋ยวก็ว่านั่นว่านี่ว่าโอ้ย เบิ่งมัน เอฟ ซี หลายมันเอามาถล่มกูไม่ว่ากู คิดได้แค่นี้ครับ คนพวกนี้คิดหยังหลายบ่ได้ หาแต่เรื่องว่าคนอื่น เอาความชอบเข้าตัวเจ้าของครับ ความบ่ดีเอาให้ผู้อื่น แล้ว มันสิจบบ่ครับ มันบ่จบครับถ้าตัวเจ้าของบ่คิดใหม่นั่นน่ะ นี่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราว คนผู้นี้ คือคนบ่ยอมไผ คือเว้าง่ายๆพวกนี้สิเอาหัวชนฝา เห็นว่ามีบ่ได้ คิดได้ว่ากูต้องได้ มึงมีแล้วกูก็ต้องเอา กูสิเอามาเป็นของกู นั่นล่ะ จิตใจคนนี่ มันยากอีหลีครับ มันก็บอกบ่ได้ครับพวกนี้ มีหยังไม่ได้สิผิดตับตัวเจ้าของอย่างเดียว ทางที่ดีนี่แทนที่เว้าง่ายๆ เฮ็ดให้มันยากครับ โซเชียลเมื่อมันดังมาแล้วโอ้มันเว้ากันยากเลยครับ คิดใหม่ซะเด้อครับเห็นอกเห็นใจกันดีกว่าครับ